ตอนยังมีชีวิตอยู่เราอาจจะเป็นเศรษฐีในเมืองคนแต่จะกลายเป็นคนจนในเมืองผีนะถ้าเราไม่คิดจะทําบุญสร้างกุศลกฎแห่งกรรมกฎแห่งธรรมชาติเที่ยงเสมอฉะนั้นทรัพย์สมบัติเงินทองทั้งหลายเนี่ยมันใช้ได้แต่ในโลกมนุษย์นี้เท่านั้นแต่ในเมืองผีมันใช้ไม่ได้เช็คตัวเองให้ดีทานศีลภาวนาถ้ายังไม่ได้ทํา ก็ให้รีบทำเสียหลวงปู่ดูท่านว่าอย่ารอทำตอนที่ใกล้จะตายเสมือนคนที่หัดว่ายน้ำตอนที่แพรจะแตกมันจะไม่ทันการอ่ะนะบางคนเนี่ยหลงมัวเมาในลาบยศชื่อเสียงเงินทองจนลืมคิดถึงศิลธรรมอันดีงามสุดท้ายกลายเป็นผีเป็นเปรตสัมภเวสีร้องโอดโอยทุกทนใคร